ที่ในซอย นึกว่า ก็ตรงตีนสะพานแมคโครก็ส่ง ได้ครับ ได้ครับ
C E 250 CI นะครับเครื่องยนต์ดีเซล พบเจอปัญหาหัวฉีดนะครับ ตอนนี้ระบบของการทำงานของหัวฉีดทำงานอยู่แค่ 2 สูบจากจำนวนทั้งหมด 4 สูบนะครับ ที่พบเจอตอนนี้ก็คือสูบ 2 สูบ 3 นะครับ เกิดอาการผิดปกติแล้วนะครับ เครื่องมีอาการเดินเขย่าแล้วนะครับ เดินไม่เต็มสูบแล้ว ก็อยู่ในภาวะที่นะครับต้องตรวจเช็คระบบหัวฉีดก็เป็นปัจจัยหนึ่งเลยของเครื่องยนต์ดีเซลในนะครับที่เป็นหัวฉีดเดลไฟลักษณะเครื่องยนต์ OM 651 นะครับหรือที่อยู่ใน body W 212 คันนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเฮียสมนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับทางด้านหัวฉีดดีเซลนะครับ ก็เดี๋ยวจะพานะครับให้เฮียสมแนะนำแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องที่ทำการ test ค่าของหัวฉีดของคันนี้และอีกหลาย ๆ คันด้วยนะครับ
ครับผมครับตัวนี้เป็นเดนไฟครับ ถอดออกมาเสร็จ และอาจจะต้องไปเช็คที่เครื่องของ ระบบ ใช้ระบบเดลไฟ โดยตรงครับ มีเครื่องมือพร้อมครับ ทั้งบอสทั้งเดนไฟครับผมเดี๋ยวไปดูเครื่องครับ เชิญเลยครับ
ก็จะเป็นเครื่องที่ใช้สำหรับในการ test นะครับเดี๋ยวพาให้เฮียพา
ครับ ระบบ เดนไฟนะครับ จะมีเครื่องไซเบอร์ ซึ่งเป็นต้นแบบ ของการที่เขาผลิต หัวฉีดเดนไฟมาครับ เครื่องนี้จะเช็คสมบูรณ์ออกโค้ดได้ครับ ความสามารถในการ test ละเอียด
แล้วก็ออกมาเป็นไฟล์เลยเป็นออกมาเป็น
ครับ ออกมาเป็นค่าครับผม
แต่ถ้าเป็นหัวฉีดบอสก็จะเป็นเครื่องของบอส
ของบอสครับ เป็นเครื่องบอสครับ CDI 200 เครื่องนี้ก็ test สำหรับบอสออกโค้ดได้ครับ
ก็จะออก
สมบูรณ์แบบครับผม
ก็เป็นออกมาเป็น paper แบบนี้เลย
ใช่ครับ
ก็จะได้ค่าความสมบูรณ์ที่มากที่สุดนะครับ ในการ recheck ของคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตรวจ recheck ใหม่ทั้งหมดทั้งสี่หัวเลย
ครับ
service ได้ทั้งหมดนะครับ ในการตรวจเช็คแล้วก็ออกมาเป็นค่าเป็นกราฟ
ครับ
เป็นนะครับลักษณะการฉีดที่แม่นยำและ100%ที่สุดนะครับ ก็ ในวิดีโอนี้นะครับหรือใน EP นี้ก็พามาดูนะครับในการนะครับหลาย ๆ ท่านยังไม่เคยเห็นเครื่อง test หัวฉีดนะครับหรือการตรวจวิเคราะห์ด้วยระบบ Star Computer ด้วยในการตรวจจับก่อนนะครับ ถอดออกมาขึ้นแท่น service ออกมาเป็นค่า paper ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็นะครับได้ความแม่นยำลดประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ ยืดอายุของตัวเครื่องยนต์ได้ไปอีกนะครับสำหรับท่านใดที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลอยู่นะครับ ถึงเวลาหนึ่งนะครับ ตรวจเช็คบ้างก็ดีนะครับ ไม่ใช่ว่ารอเสียก่อนแล้วค่อยค่อยตรวจ ค่อยค่อยซ่อมครั้งเดียวนะครับรถจะนะครับ ไม่เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งานนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับเฮียสมนะครับ เดี๋ยวคันนี้ก็จะออกมาเป็นค่ายังไงนะครับ จะเป็น EP ต่อไปครับผม
ครับ
ครับก็ขอบคุณเฮียครับ
ครับผม ครับครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจในรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซิน ติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ 081 459 1121 081 459 1121 Mercedes Perfect VR Family.